รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอเจริญพร ญาติโยมที่รับชมรายการคิดดีแลนด์อยู่ในขณะนี้ วันนี้วัดบัวผันมีงานบุญ มีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำ สิ่งต่างๆมาร่วมถวายในงานสำคัญ ของวัดบัวผัน ก็คืองาน ถวาย ห้องสุขา ร่วมใจ โดยคุณโยมผาดสอนชมแก้ว และ สหธรรมิก ได้มาร่วมกันเป็นจำนวนมาก คุณโยมผาดสอนชมแก้วได้มีจิตศรัทธา ถวายห้องน้ำสุขใจ ไว้ในโอกาส ก่อนแล้ว ในวันนี้ มีกุศลศรัทธามากยิ่งขึ้นไปอีก คือได้มาถวายห้องน้ำร่วมใจ แต่ในการถวายห้องน้ำร่วมใจนี้มีท่านสาธุชน มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก จึงเปิดโอกาสให้ญาติโยมผู้มีกุศลศรัทธา มาร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อย เพื่อที่จะให้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศลใหญ่ในครั้งนี้ วันนี้ คุณโยมผาดสอนชมแก้วถวายห้องสุขาร่วมใจ ถวายพรมปูพื้นเป็นจำนวนเงิน 610,000 บาท ถวาย โดมเพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ เป็นหอหนังสืออีกแห่งหนึ่งของวัดบัวผัน และได้ถวายซิงค์ล้างจาน ซึ่งในเบื้องหลังของอาตมาภาพก็เป็นสถานที่ ที่แม่ครัวได้ ทำการล้างจาน ได้ใช้สอยซิงค์ล้างจานที่ได้น้อมถวายเมื่อสักครู่นี้ ญาติโยมเวลามาวัดก็จะถามถึงห้องน้ำห้องสุขาถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนห้องสุขาอยู่ที่ไหน เป็นธรรมดาว่ามนุษย์เรามีทุกข์ ในบรรดาทุกข์10 อย่างนั้นมีอยู่ทุกข์ หนึ่งที่ เรียกว่านิพัทธทุกข์ ทุกข์เนืองนิดหรือว่าทุกข์ประจำ หมายถึงว่าทุกข์ที่มีประจำสังขารเราแล้วก็ประสบพบได้ง่าย ก็คือทุกข์จากการที่จะต้องขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เป็นห้องสุขา ห้องสุขาก็ตรงกันข้ามกับคำว่าทุกข์หรือว่าทุกขา คำว่าทุกข์เกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นนิพัทธทุกข์นั้น ญาติโยมมาวัดมาทำบุญ แล้วบางครั้งบางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดทุกข์ที่เรียกว่านิพัทธทุกข์ ทุกข์ในการขับถ่าย อุจจาระปัสสาวะออกทางร่างกาย ทุกข์จากความหิวความกระหาย ในวันนี้ก็มีเลี้ยงอาหารให้แก่ญาติโยม เรียกได้ว่าในวันนี้เป็นสถานที่ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข บำบัดทุกข์ก็คือนิพัทธทุกข์ทุกข์เนืองนิดที่เกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการหิวกระหายหรือว่า อุจจาระปัสสาวะการขับถ่ายต่างๆที่วัดบัวผันแห่งนี้ก็มีบริการอย่างพร้อมสรรพ เพื่อที่ให้ฉลองศรัทธา แก่คณะท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมกันน้อมถวายในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศล ที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้มาร่วมกันในวันนี้ มาร่วมกันน้อมถวายห้องสุขาร่วมใจ มาร่วมกันถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรโดยพระสงฆ์ที่ได้รับอาราธนา ก็เป็นพระมหาเถรานุเถระ เป็นผู้ที่ เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนชาวบางขุนเทียน ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพัฒนธรรมคุณเจ้านักเขตบางขุนเทียนหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัดหัวกระบือซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพเอง ก็ขออ้างอิงอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ด้วยอำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์ขององค์หลวงพ่อพระพุทธสุวรรณปฏิมากรหลวงพ่อดำวัดบัวผันแห่งนี้ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกระทำในการน้อมถวายห้องสุขาร่วมใจและถวายสิ่งอื่นๆใดในงานนี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความสวัสดี คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จ ทุกท่านทุกคนเทอญ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ